อ๋อ มันคือ Skin Stealer ฮะ มันปลอมเป็นคน มันปลอมเป็น player ตายเอาเฮ้ย เอาเลยครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ครับตอนนี้เราอยู่กันในซีรีส์ TheBackrooms นะครับเท่าที่เราเห็นตอนนี้นะครับ map TheBackrooms เนี่ยนะครับเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆใน Roblox นะครับบอกเลยว่าเล่นเท่าไหร่ก็ไม่หมดแน่นอนเพราะว่ามีคนสร้างขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้ววันนี้นะครับก็มี map TheBackrooms อันหนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือ map ที่ชื่อว่า The Backroom แบบเฉยๆเลยนะครับแบบนี้นะมีคน active อยู่ 64 คนนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาเล่น map นี้กันนะครับ The Backroom เฮ้ยท่านผู้ชมเกมนี้เขามี cutscene ด้วยเหรอเมื่อกี้เนี่ย มี cutscene ด้วยเหรอ เฮ้ยเป็นขวานแล้วก็เป็นคนโดนเจาะหัวมีเลือดอะไรแบบนี้นะครับเป็นหน้าที่ ให้เรากด play ในการเล่นนะครับโอเคกด play เข้าไป เราน่าจะถูก noclip เข้าไปใน The Backroom ฮะเดินเองอุ้ยเอ้า ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตายเอาเฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ๋อ Entity มันอยู่ตรงนี้ Entity มันอยู่ตรงนี้ Entity มันอ๋อมันคือ Skin Stealer ฮะมันปลอมเป็นคนมันปลอมเป็น player ใช่เลยคนนี้อ่านวิกิมาแน่ๆนี่ Skin Stealer นะผู้ชม มันกิน player แล้วมันก็ปลอมเป็น player ฮะ ไม่เอา ไปแล้วท่านผู้ชมมันตามผม โอ้มีเก้าอี้ตรงนี้ด้วยฮะอ่ะหลบเลยปะว้าว ไปแล้วมันไปหาคนอื่นละ กลับมาผมทำไมแล้วไปหาคนอื่น อุ้ยน่าสนใจเนี่ยโอ้ยมันมาแล้ว Skin Stealer มันตามผมทำไมวะ ไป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 ก็เป็น The Backroom ที่ มีความเหลืองกว่าปกตินะครับแต่เปิดมานี่ก็สร้างความประทับใจให้ผมแล้วนะครับกับ Skin Stealer ที่ตรงกับวิกิขนาดนี้นะครับมีการปลอมเป็น player ด้วยนะครับเราต้องดูชื่อบนหัวดีๆนะครับเดินเข้าไปส่งไม่ได้นะมีกล้องวงจรปิดข้างบนด้วยท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้มีเก้าอี้ตั้งอยู่กลางห้องนะครับแต่เรายังไม่ทันได้สำรวจนะครับก็โดน Skin Stealer เอ้ยน่าสนใจว่ะ ถ้าเกิดเขาลดความสีเหลืองลงไปให้มันซีดๆกว่านี้หน่อยนะมันจะได้อารมณ์มากๆเลยนะครับผมเจออะไรอยู่ริมห้องด้วยนะครับเป็นน้ำอัลมอนด์ น้ำอัลมอนด์ที่แบบน้ำอัลมอนด์เลยอะ แบบโลโก้ใช่เลยท่านผู้ชม นี่โลโก้มันใช่ด้วยนะครับ โอเคเก็บน้ำอัลมอนด์มาเก็บได้ทีเดียวเหรอเก็บได้อันเดียวเหรอ นี่ไงเราสามารถเอามาถือได้ครับมือเล็กนิดเดียว น่าจะต้องมีไว้ใช้กินได้ กินแล้วเพิ่มอะไร กินแล้วผมเพิ่มอะไรท่านผู้ชม ผมก็วิ่งได้ปกติ ไม่รู้มันเพิ่มอะไรนะครับวิ่งเร็วขึ้นหรอไม่แน่ใจเลยครับ นี่ผมเจอแล้วมีเก้าอี้ตั้งอยู่กลางห้องนะครับเราลองขึ้นไปเหยียบดิเพื่อเราจะ noclip อะไรแบบนี้นะครับ ไม่นะมองไกลๆภาพมันเบลอด้วยนะครับ มองไกลๆอะ ภาพเบลอด้วยท่านผู้ชม ตรงนี้มีบันไดที่อยู่สูงๆนะครับไม่รู้ทำไม ไม่รู้ขึ้นมาได้อะไร ขึ้นทำไมก่อนเอาไว้หนีเหรอ นี่เหรอตกลงไปตายเอ้ย เข้ามาเจอทีวีอะไรสักอย่างหนึ่งฮะน่าจะเป็นห้องหลบภัยวะ เนี่ยเราสามารถหลบได้เอา ติดอ่ะ โอ้โหนึกว่าจะตายแล้ว โอ้ ติดนะครับ เป็นที่หลบภัยนะครับ ตกไปตายปะ เอาตาย ผมไม่ตายแต่ว่าเจ็บ โอ้ เอามันช่วยได้ปะ ช่วยได้ปะ ช่วยได้ปะไม่ได้โอ้การเจ็บมีหน้าแดงอะไรแบบนี้ด้วยท่านผู้ชม ผมบาดเจ็บฮะผมบาดเจ็บผมต้องการฟื้นฟู ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ด้วยบาดเจ็บเลยขึ้นบันไดไม่ได้ ตอนนี้นะครับผมกำลังบาดเจ็บไม่น่ากระโดดลงมาเลย ข้างหน้านั้นเห็นสีฟ้า อะไรก็ไม่รู้ฮะ โอ้ ได้น้ำไอมอนมากินซะหน่อย กระดกไปทีนึง โอเค เจอด้านสีฟ้าไม่รู้ว่าเป็นภาพหลอนของผมหรือเปล่า เป็นน้ำอะทุกสิ่งมีแต่น้ำลงน้ำไปสักทีหนึ่ง แล้วมีอะไร ลงน้ำทำไมก่อน ว่ายน้ำเหรอ อย่าบอกนะผม ไม่ได้โนคลิปแต่ว่าผมมาด่านที่มีน้ำเฉยเลย โอ้ตกลงมาแบบไม่ตายนะครับเลือดเหลือ40แต่ว่ามองอะไรไม่ค่อยชัดเลยฮะข้างหน้าผมเห็นอะไรก็ไม่รู้ฮะ เป็นเหมือน กดได้ด้วย ตู้เอาไว้แอบเหรอโอ้โหนี่มัน Home Sweet Home ใช่เลย ตอนนี้ผมบาดเจ็บอยู่ท่านผู้ชม สภาพไม่น่ารอดอะ โอเคไฟฉาย ซึ่งดูไม่ได้ช่วยแล้วผมเลย เอาเป็นว่า ผม ตายดีกว่า <laughs> ช้านะครับในการสำรวจ โอเค เรากลับมาปกติแล้วนะครับเรามาดูตัวนี้กัน The Lobby นะครับ เป็นชุดสูทที่เอาชีวิตรอด ที่เอาชีวิตรอดอยู่ในนี้นะครับเราไม่ต้องใช้หรอก เราตัวเพียวๆผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เพลงที่ดังอยู่เนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ว่าเขาชี้ว่าให้มาช่องนี้ได้ เลย ได้เลยมีอะไร ทางนี้เหรอ เข้ามาห้องนี้เหรอ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ มีน้ำอัลมอนด์ตรงนั้น เฮ้ย อะไรเนี่ย ของไม่ขวานเนาะ อาวุธว่ะ Come on Come on นักล่า Entity ในตำนานมาแล้ว Come on เป็น TheBackrooms ที่ นิ่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีจุดตรงนี้ให้เราขึ้นไป แล้วบอกว่ามาทางนี้สิได้ ผมก็ไปตามเขาที่เขาบอก ผมเป็นคนเชื่อคนง่าย ยังไงต่อมาทะลุฝั่งนี้ แล้วไง ทะลุแล้วไง แล้วไปไหนต่อ มีกล่องให้เข้าไปแอบ แอบทำไม นั่นสิ ไม่ได้เจอ Entity ซะหน่อย โอ๊ยเอ้ย อันนี้คนเปล่า มันเดินไม่เหมือนคนเลยนะ มันเดินไม่เหมือนคนเลยนะ ชุดเชิ้ตก็ไม่เหมือน เฉาะไปทีหนึ่ง เฉาะไปทีหนึ่งโอ้โห หน้ามีเลือดด้วย เฉาะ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 หน้านายมีเลือดด้วยอะ หน้าเราเป็นแบบนี้ป่าวะ น่าจะคนนะครับ เพราะมันมีบอกว่าเล่นในมือถือ เฮ้ยผมเจออะไรเขียวๆ คืออะไร นี่ไงทางไปต่อ เจอแล้ว ไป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 เจอแล้ว โอ้ก็จะหาเจอโคตรนาน โอเค เพเน็กเลเวล1มันมีเลเวล1จริงๆไว้ท่านผู้ชม อุ้ยมี cutscene ด้วย เอ้าเป็น cutscene ตายที่ดำกว่าเดิม cutscene เหมือนเดิมฮะแต่ว่า ดำกว่าเดิมเราก็ต้องกด play มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ย เราต้องเดินเองก่อนแป๊บหนึ่งด้วยใช่ไหมเลเวล1เนี่ย โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเลเวล1ที่เป็นโกดังมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยเหมือนร้านจอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับบรรยากาศได้นะครับ ตรงตามวิกิอยู่ เราไม่ได้ขวานมาด้วยเหรอ เราถือขวานอยู่ตอนเราเข้ามานะ ไม่ได้นะครับ เราเดินสำรวจอีกสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม มาดูกัน เดินตามคนนี้เข้าไป นี่น่าจะเป็นที่ Skin Stealer เหรอ ขอสักทีได้ปะ ขอสักทีได้ปะ ขอว่าสักทีได้ปะ ขอว่าสักทีได้ปะ ขวานวัดกับ Skin Stealer ไม่ได้นะครับจงจำไว้ ผมยังไม่ทันได้ง้างเลย ตายซะแล้ว ยังบ่ทันได้ง้างเลยโดน Screen Stealer ฆ่าซะแล้ว ผมไม่รู้อะผมปล่อยมันเข้ามาแล้วอะโชคดีแล้วกันนะทุกคนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวานอย่าบอกนะว่าจะมาเฉาะหน้าผม เฮ้ยไม่ใช่ขวานมีแฉลงด้วยวะ มีแฉลงด้วยคนเนี้ย อันนี้มีไฟฉาย ขอนะ ไฟฉายสีเหลืองเลยโอ้กลัว Entity ไม่รู้สินะ กลัว Entity ไม่รู้สินะว่า ว่าเราเนี่ยนะครับมาแล้วนะครับ โอ้เดินไฟแกว่งเลย ชั้นนี้มีอะไรชั้นน่าจะบนสุดแล้วปะ น่าจะบนสุดแล้วนะครับ มันจะต้องเดินไปตรงที่มี Entity เมื่อกี้นี้ป่ะเพราะว่ามันน่าจะเป็นทางที่ให้เราไปต่อได้นะครับ ตรงนั้นมีอะไรไม่รู้นะครับเหมือนเป็นจุดที่เราให้เราลอดไปได้ณจุดตรงนี้เราก็ไม่รอช้าที่ เราจะเข้าไปอู้ เหมือนเป็นจุดที่มีผู้รอดชีวิตอะไรอย่างงี้ป่ะ มีอันนี้ด้วยอ่ะ มีเพลง ปิดเพลงได้ แล้วก็เป็นเรื่องราวต่างๆดูดิมี Screen Stealer มีภาพของอุ้ยตัวนี้ด้วย ไอตัวที่เป็นคนเหมือนหมาอ่ะ โอ้คนสร้างแบบนี้ค่อนข้างจะใส่ใจกับรายละเอียดนะครับ กับรายละเอียดของ อันนี้มากๆเลยนะครับของรายละเอียดต่างๆถือว่าเจ๋งนะครับแบบเนี้ย โอเค เราจะต้องไปในจุดตะกี้นี้ครับที่มี Screen Stealer เขาหยิบขวานก่อน ขวานที่สู้มันไม่ได้ <laughs> แต่ก็หยิบไว้ มาลุยกัน Stealer เหรอ <laughs> เราไม่กลัวหรอกเรามีเพื่อนมีขวานสองคนมันอยู่ในห้องเดียวเพื่อนเข้าไปดิ ไป อยู่ปะ อยู่ปะ อยู่ในนี้แหละเมื่อกี้เนี้ย ขอสำรวจห้องนี้ก่อนมีนาอัลมอนด์อยู่ เก็บซะหน่อย โอเคมันมีอยู่ในห้องนี้เพื่อน โอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว เรามีเพื่อนสำรวจอีกสองคนนะครับ ไว้ใจได้หรือเปล่าวะไอ้สองคนเนี้ย มันเดินงี้กันได้เป็น player อยู่ เราจะต้องสำรวจนะครับ สำรวจห้องต่างๆโอ้โหมันเป็นทางกว้างที่ยาวมากๆเลยอะ เราลองเดินดู เขาก็ตามเรานะครับผมไม่รู้จะพาเขาไปทางตันหรือเปล่าต้องลองไปดู นะมันอยู่หัวมุม ตามมาเพื่อน โอ้ไปเขาวงกตอยู่เหมือนกันนะครับที่นี่ ไปเขาวงกตอยู่มีประตูตรงนี้ ประตูเข้ามาในห้องมืดๆ ห้องโล่งๆที่ไม่มีอะไร มีนาอัลมอนด์วางอยู่แต่เราไม่ได้ใช้ ไปต่อฮะ เดินมั่วๆไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ผ่านพ้นมันไปได้ เชื่อผมสิ ถ้าเราไม่เจอ Entity สักก้อนนะครับ ผมไม่สนใจว่าจะมีใครตามผมมาหรือเปล่า ตามเบาๆอ่ะ ไม่อยากอยู่คนเดียวละสิ ตรงนี้นะครับมี A กับ B ให้เราเลือกนะครับ ผมนะครับคิดว่าเราควรจะเลือก A นะครับเป็นอันดับแรก กับดักปะ A มีอะไร A บ่มีอะไร โล่งๆไม่มีกับดักด้วย แล้ว B มีอะไร B มีอะไรนะ เหมือนที่เรารู้เลย A กับ B โอ้แล้วก็มี A กับ B ต่อให้เราเลือกไปเรื่อยๆหรอ อ่ะปักกี้มัน B ใช่ไหมเราควรเลือก A เพราะว่าเขาจะต้องสลับกัน อ่ะมีประตูอะไรสักอย่าง โอ้ เราโดนโนคลิป ไปไหนไม่รู้ด้วยประตูเมื่อกี้นี้ เอาเลยครับวาร์ปมาหน้าแรกมาเดิมแสดงว่าเราถูก noclip ไปที่ไหนสักที่หนึ่งแน่ๆเลยนะครับ กด play ดิ นี่ไงอ๋อเราผ่านแล้วนะครับเราสามารถไปด่านต่อไปได้แล้วนะครับที่เป็น ด่านท่อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอลองออกเกมเข้าใหม่รอบหนึ่งก่อนนะครับดูว่ามัน save หรือเปล่านะครับ อ่ะครับตอนนี้ผมรีเกมแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมมัน save หรือเปล่านะครับถ้าเกิดมัน save เนี่ยผมทำเป็น episode ได้เลยนะครับ save ครับตบมือ อันนี้ก็คือ TheBackrooms นะครับ EP 12 Part 1 นะครับของ map TheBackrooms อันนี้นะครับนี่ตั้งแต่เล่น TheBackrooms มานี่เป็น map แรกเลยนะครับที่สามารถ save ได้นะครับว่าเราเล่นถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาเล่นเวล2กันนะครับมาดูกันว่า map นี้นะครับมันจะพาเราเดินทางไปถึงไหนนะครับณตอนนี้นะครับผมคิดว่า map นี้นะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับในรอบด้านเนี่ยนะครับดูเป็น The Backroom มากๆเลยนะครับใครที่อยากติดตาม map นี้นะครับอยากให้ผมเล่นต่อจนจบเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดไลค์เยอะมากๆเนี่ยนะครับจะเล่นต่อให้จบเลยนะครับไปดูกันว่าแบบนี้มันจะพาเราไปถึงไหนวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ EP 13 Part 2 ของ map The Backroom อันนี้นะครับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย